สวัสดีค่ะแนนลำปำนะคะ วันนี้นะคะแนนก็จะมารีวิวชุดกล่องหลุยนะคะ ต้องบอกเลยว่ากล่องนี้เป็นกล่องที่สวยงาม แล้วก็ดูหรูดูแพงดูไฮมากๆเลยค่ะ กล่องนี้นะคะก็จะเป็นกล่องสีทองๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะปั๊มโลโก้ลำปำสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ ไก่2ตัวหันหน้าชนกันนะคะ ของแท้ต้องเป็นสัญลักษณ์นี้เท่านั้นนะคะ มาดูตรงที่เปิดนะคะ ตรงที่เปิดนี่ก็คือจะเป็นล็อกแบบนี้นะคะ ก็คือลูกค้าเนี่ยซื้อไปก็สามารถเอาไปตั้งรหัสเป็นของตัวเองได้นะคะ เพื่อที่ป้องกันไม่ให้คนอื่นมาหยิบใช้ของเรานะคะ ต้องบอกว่าที่เปิดนี่ก็คือก็หรูแล้วอะ เวลาเปิดนะคะ ให้ลูกค้านะคะ ดันตัวปุ่มสี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะ ไปทางซ้ายแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวล็อกมันก็จะเด้งขึ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะคะว่ามีอะไรบ้าง ว้าว สวยงามอลังการน่าใช้มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะด้านในนะคะก็จะเป็นบุด้วยหนังกำมะหยี่สีแดงนะคะ แล้วก็ปั๊มโลโก้สีทองค่ะ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ด้วยกันทั้งหมด 10 ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ตัวแรกนะคะ เป็น Mega Power นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นที่หลายๆคนนะคะเรียกกันว่าน้ำเชื่อมหรือช็อกโกแลตนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยให้พลังงานค่ะ เวลาที่ไก่กินเข้าไปแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็จะช่วยให้ไก่สดชื่นกระปรี้กระเป๋านะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนค่ะ ตัวนี้ก็คือบิ๊กเกมนะคะ ช่วยลดหอบนะคะ ป้องกันไก่หอบค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นซูเปอร์ 2008 นะคะ หรือที่หลายๆคนเรียกกันว่าน้ำใสนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยนะคะ แก้ปวด แก้อักเสบกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นนะคะ จะใช้ในกรณีที่สมมติว่าไก่เราวิ่งตามมาล่อหรือว่าโดนตีตัวตีกับก่อยนะคะ ก็เวลาที่ไก่เราวิ่งตามมาล่อเนี่ยก็คือมันจะใช้กล้ามเนื้อหนักมากนะคะ แล้วก็ มันอาจจะเสี่ยงทำให้กล้ามเนื้อฉีกขาดได้นะคะ ตัวนี้มันจะไปช่วยป้องกันนะคะ อาการกล้ามเนื้ออักเสบ เส้นเอ็นอักเสบนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มลำนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Mega Power M1 ค่ะ ตัวนี้เป็นยาบินอีกตัวหนึ่งที่ประสิทธิภาพสูงมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดูดซึมได้รวดเร็วมากๆเลยค่ะ ถัดไปค่ะ ถัดมาตัวนี้นะคะเป็น Mega Power M2 ค่ะ ตัวนี้นี่เป็นตัวที่ช่วยลดปวดลดบวมนะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ลดปวดลดบวมที่ดีที่สุดในลำปำ แล้วก็ประสิทธิภาพสูงที่สุด สมมุติว่าถ้าเกิดไก่ลูกค้าเนี่ยโดนตีมีอาการเจ็บปวดหนักๆ ถ้าอยากจะอัดยา 1 เม็ดก็อัดได้เลยค่ะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามีความปลอดภัยสูงมากๆ กินแล้วไก่ไม่น็อกไม่เบลอแน่นอนค่ะ ถัดมาค่ะ ตัวนี้เป็น Mega Power M9 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นยาบินอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่ ช่วยแต่มันไม่ใช่ยาบินธรรมดาค่ะตัวนี้นะคะมันจะช่วยนะคะเปลี่ยนไขมันสะสมนะคะให้เป็นพลังงานค่ะนั่นหมายความว่าคือถ้าสมมติไก่เริ่มหมดแรงนะคะกินตัวนี้เข้าไปนะคะก็จะไปดึงพลังงานไปดึงไขมันตรงนั้นออกมานะคะมาเปลี่ยนให้เป็นพลังงานทำให้ไก่มีกำลังมาตีโต้ได้อีกนะคะตัวนี้นะคะก็ตัวนี้นี่คือจริงๆกินก่อนเข้าชนได้เลยนะคะ1เม็ดแล้วจะอยู่ได้ 2-3 อันเลยนะคะตัวนี้นะคะ ตัวต่อไปค่ะตัวนี้เป็นเมกา MR 9006 ค่ะก็คือเป็นตัวแมคโครนั่นเองนะคะป้องกันไก่เป็นแมคโครค่ะ ถัดมาค่ะ เดี๋ยวแนะนำตัวนี้ก่อนนะคะตัวนี้นี่ก็คือเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะคะถ้าลูกค้าสั่งตอนนี้นะคะเขาจะมีตัวนี้แถมให้ด้วย1ขวดตัวนี้ก็คือ Mega Speed E11 นะคะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าขวดจิ๋วๆอย่างเงี้ยแต่คุณภาพคือแบบดีเยี่ยมมากเลยค่ะขวดแค่นี้ขวดละ 2,000 ค่ะเพื่อนๆก็คิดเอานะคะว่าคุณภาพมันจะขนาดไหนตัวนี้นะคะก็เป็นตัวที่หลายๆคนเขามักจะนิยมเรียกกันว่ายาใต้ลิ้นยาใต้ลิ้นก็คือตัวนี้นะคะเพื่อนๆตัวนี้นะคะก็จะช่วยในกรณีที่สมมุติว่าไก่เราตีไปแล้วแล้วแบบตีหลายอันแล้วก็เริ่มหมดแรงแล้วก็ยืนซึมเป็นเริ่มเป็นเป้านิ่งเนี่ยตัวนี้กินเข้าไปแล้วจะทำให้ไก่เราฟื้นนะคะแล้วก็ มีกำลังกลับมาตีโต้ได้อีกนะคะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าซุ้มใหญ่ชนแพงอ่ะเขามักจะมีติดตัวกันไว้นะคะเพื่อเขาจะเอาไว้ใช้พลิกสถานการณ์นะคะแล้วก็เอาไว้แบบว่าช่วยในเวลาที่แบบว่าไก่เขาเริ่มเป็นรองหนักๆนะคะตัวนี้กินเข้าไปเนี่ยไก่รับรองว่าจะเห็นความแตกต่างเลยค่ะว่าไก่มันฟื้นขึ้นมาได้จริงๆนะคะตัวนี้นะคะ เซียนเซียนเนี่ยตายเพราะตัวนี้มาหลายคนแล้วนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะตัวนี้ก็เป็น Ugly Speed E12 นะคะตัวนี้นะคะก็จะ เป็นตัวที่ช่วยเสริมความแข็งแกร่งค่ะก็คือว่าถ้าต้องใช้เนี่ยคือแนะนำให้ใช้คู่กับ E11 นะคะเพราะว่าตัวเนี้ย อาจจะอธิบายง่ายๆนะคะสมมุติว่าไก่เราหมดแรงใช่ไหมคะซึมๆพอกิน E11 เข้าไปนะคะไก่มันฟื้นขึ้นมาก็จริงค่ะแต่มันอาจจะยังไม่แข็งแรงแข็งแกร่งพอค่ะ ฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้เสริม E12 เข้าไปนะคะเวลากิน E12 เนี่ยมันก็จะไปช่วยเสริมความแข็งแกร่งนะคะอย่างเช่นว่าสมมุติไก่เราฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ย ฟื้นมาแล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่มีกำลังพอที่จะหยิบตีคู่ต่อสู้นะคะเวลาที่กิน E11 เข้าไปแล้วเนี่ยก็คือจะทำให้ไก่อ่ะมันแข็งแรงขึ้นมีแรงบินได้ดีขึ้นแล้วก็มีแรงตีดีขึ้นนะคะตัวนี้นะคะก็แนะนำให้ใช้คู่กันก็คือหยอดใต้ลิ้นนะคะอย่างละ2หลอดนะคะ ตัวต่อไปค่ะตัวนี้ก็คือ Mega Speed E15 นะคะตัวนี้นะคะที่หลายๆคนนะคะมักจะเรียกกันว่ายาเร่งบินนะคะต้องบอกว่าตัวนี้เป็นยาบินน้ำที่ประสิทธิภาพสูงมากๆแล้วก็ดูดซึมได้เร็วมากๆเลยนะคะก็แนะนำนะคะว่าให้ใช้ร่วมกันเลย3ตัวนะคะถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ไก่เราเริ่มเป็นรองแล้วเพื่อนๆอยากพลิกสถานการณ์นะคะก็ให้หยุดพวกนี้ไปแล้วก็เปลี่ยนมาใช้เป็นชุดนี้นะคะ ใช้ 3 ตัวร่วมกันได้เลยค่ะ รับรองว่าเห็นความแตกต่างแน่นอนค่ะ แล้วก็พลิกสถานการณ์ได้แน่นอนค่ะ 3 ตัวนี้นะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ คือบางทีเพื่อนๆสงสัยว่ายามันเยอะขนาดนี้ถ้าเกิดไก่กินเข้าไปแล้วมันจะตื้อไหมมันจะเบลอไหมมันจะน็อกไหมต้องบอกเลยนะคะว่ายาของลำปำนะคะ เป็นวิตามินไม่ใช่สารกระตุ้นค่ะ กินเข้าไปแล้วไม่มีน็อกไม่มีเบลอแน่นอนค่ะ เพราะว่าอันนี้เราอยู่กันมายาวๆ 30 ปีแล้วนะคะ ก็ไม่เคยมีกรณีที่กินแล้วน็อกนะคะ อันนี้นะคะปลอดภัยต้องบอกเลยค่ะว่าผ่านการวิจัยนะคะ ปลอดภัยสูงมากๆเลยค่ะ ไม่มีน็อกไม่มีเบลอแน่นอนค่ะ ก็แต่ละตัวนะคะก็แนะนำให้เลือกใช้ตามอาการนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ 10 ตัวนี้นะคะ แล้วก็กล่องนี้นะคะ จะอยู่ที่ราคา 16,900 บาทค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ ทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะ หรือว่าโทรเข้ามาก็ได้ค่ะ เบอร์ 0917320293 แม่ค้าร้านนี้ใจดีมากๆนะคะ แล้วก็ส่งของไวมากๆเลยค่ะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงแล้วนะคะ ยังไงก็โทรเข้ามาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ก็ถ้าสนใจนะคะ ทักแชทมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ มีราคาพิเศษให้แน่นอนค่ะ ลองยังไงก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ